นี่ที่ขับกันอยู่ความเร็วประมาณร้อยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบกลางๆเงี้ยก็ผมว่าโอเคเลยนะผมว่าดีนะดีเลยผมพอใจนะเอานี้
ครับ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ได้อวยไม่ได้นั้นนะคือพอใจจริง
ถือว่าเบรกอยู่เลยนะแบบว่าเวลามีคันหน้ามาตัดหน้านะ
ๆดีเลย ดีมากเลยเมื่อกี้ไม่ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยตั้งใจไว้แล้วแหละจริงๆเป็นแฟนเพจร้านมานานแล้วตั้งแต่ปีห้าหก
เนี่ย สวัสดีครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับผมไบคอน Gazzy นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Gazzy นะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็วันนี้เราอยู่บนเจ้ารถ ISUZU MU-X คันนี้ปีประมาณ
สองพันสิบห้าครับ
สองพันสิบห้า นะครับก็คันนี้เนี่ยเปลี่ยนโช้คมาสองชุดแล้วก็คือเปลี่ยนเป็นโช้คของ
ครับผม
standard ก็คือเป็นของติดรถตั้งแต่แรกเนี่ยคือต้องการเปลี่ยนอะไรให้ดีขึ้นชุดแรกจบไปเปลี่ยนชุดที่สองซื้อคล้ายเป็นของเดิมติดรถมานะครับเพื่อหวังว่า จะให้ feeling เนี่ยมันดีขึ้นแต่มันก็เท่าเดิมเพราะว่าโช้คเนี่ยมันเป็นโช้คเดิมพอวิ่งได้มาอีกสักระยะหนึ่งนะครับเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากเห็นความแตกต่างเพราะว่าเงินที่มันเสียไปเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันได้ feeling ที่ดีขึ้นกลับคืนมาวันนี้ก็เลยมาจัดเป็นโช้ค Profender นะครับเป็นคันนี้เป็นเหมือนเซตเริ่มต้นเป็น monotube หน้าหลังเป็น mono สองจุดศูนย์ ด้านหน้าเนี่ยมีบีบสปริงสามารถยกได้ถึงสองนิ้วด้านหลังเนี่ยเป็น standard ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาให้พี่เป็นคน test รถกันว่า
ครับผม
พอติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับ feeling ในการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะครับแล้วก็คันนี้มีอัปเกรดเพิ่มเติมด้วยก็คือ
ครับ
ทำในเรื่องของระบบเบรกก็คืออัปเกรดในเรื่องระบบเบรกจานหน้าเนี่ยใช้เป็นจานเดิมแล้วก็เจียหน้าจานแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ผ้าเบรกก็เป็น
ครับ
NEXZTER Pro เป็นผ้าสีเขียวทนความร้อนหกร้อยองศาคันนี้เนี่ยพี่ใช้รถค่อนข้างเยอะ ลองแทบจะมาหมดทุกยี่ห้อใน ที่บ้านเรามีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พี่เขาจะให้คำตอบยังไงกับผ้าเบรกชุดนี้แล้วก็โช้คชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวบอกก่อนคันนี้เป็นเอ่อสปริงเดิมเปลี่ยนเท่าแต่โช้ค
จริงๆรถอะไมล์ผมอะมันรถประมาณเก้าถึงสิบปี แต่ว่าตอนนี้ไมล์มันเกือบสี่แสนกิโลแล้วผมเปลี่ยนโช้คมาสองชุดแล้วก็เป็น standard ทั้งคู่เลย แต่ว่าช่วงหลังๆอะก็คือรู้เริ่มรู้สึกว่าอัปเกรดเนี่ยครั้งที่สามเนี่ยอยากจะลองเปลี่ยนดูก็อยากลองเปลี่ยนเป็นโช้คอ่าที่มันมี performance นะครับดีขึ้นตั้งแต่ออกจากหน้าร้านมาก็รู้สึกนะว่ามันมันหนึบขึ้นหนึบขึ้นดีกว่าเดิมมากแหละ อันนี้ผมขับผมก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะแตกต่างนะรู้รู้สึกได้
กัดฟันทีนึงอัปเกรดใช้ของดีไปเลยนะครับ
ครับ
feeling แตกต่างเยอะไหมครับพี่
ก็ เอาตรงๆเลยนะมันก็ต่างจากโช้คโรงงานอยู่แล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้ผมขับออกมาผมก็รู้แล้วรถมันมีความแบบ มันหนึบมันหนึบขึ้นเลยนะมันมัน
อื ม
มัน การยึดเกาะรู้สึกว่ามันดีขึ้นแหละแล้วก็ช่วงการออกตัวเนี่ยช่วงช่วงการ เปลี่ยนเลนแบบระยะ ใกล้ๆอย่างเงี้ยมันอาการ โคลงอาการโยกโคลงมันของตัวรถมันน้อยปกติรถ พี พี วี อ่ะข้างหลังอ่ะมันจะค่อนข้างโยนตัวค่อนข้างเยอะ
อืม
อันนี้มันอาการอาการโยนอาจารอาการโคลงมันลดลงไปเยอะครับเนี่ยเข้าโค้งก็คือดีนะเบรกก็ดีนะดีเบรกเบรกเบรกจับดี แตกต่างนะรู้สึกเลย อันนี้เอาตรงๆเลยเพราะปกติขับรถนี้ก็คือถ้าไม่ดีก็คือบอกไม่ดีอ่ะ
โช้คของเดิมพี่อ่ะก็ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่าอยากมาเปลี่ยนเพื่ออัปเกรดสมรรถนะ performance ให้มันดีขึ้น
ครับผมครับ
นะครับอันนี้ถือว่า happy ไหมครับ
ก็
ตอบโจทย์ไหมครับ
ก็ดีนะผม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 รู้สึกความแตกต่างนะอันนี้เอาจริงเลยเอาจริงๆนะเนี่ยวิ่งดีเลยนะเนี่ย
กลับมา ครับ
อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวว่าอัดคลิปไม่อัดคลิปนะแต่ผมวิ่งผมรู้สึกเลยว่าวิ่งดีขึ้น อาการโยนตัวน้อยนะเนี่ยบางทีเจอไอ้พวกหลุมพวกบ่ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าถ้าสมมุติเหมือนมีคนนั่งตอนกลางนี่ผมก็คิดว่ามันไม่นี่มากนะไม่กระด้างมากนะ มันมันโยนตัวเอาจริงรถรถเวลาทำความเร็วอะนะเวลาเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างค่อนข้างเหมือนกับมันโคลงอะฮะมันโคลงยิ่งตอนท้ายอะช่วงตอนกลางตอนท้ายอะ อย่างอย่างหน้าคนขับอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
อันนี้คือหายสนิทเลย
ผมว่าดีนะดีเลยผมพอใจนะเอานี้
ครับ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ได้อวยไม่ได้นั้นนะคือพอใจจริงๆเมื่อกี้อะช่วงออกจากจากที่ที่ร้านหน้าร้านออกมาตรงเมื่อกี้เราใช้ความเร็วไม่ไม่ไม่เกินร้อยนะประมาณช่วงหกสิบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะ feeling ก็ดีก็คือรถมัน มันก็ไม่ได้กระด้างมากอ่ะเพราะปกติเขาบอกรถที่ใส่โช้คพวกโช้คแต่งหรือว่าโช้คอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาอาจจะมองว่าที่ความเร็วต่ำอ่ะขับในซอยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะค่อนข้างเหมือนการตอบสนองมันอาจจะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนกังวลอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้ผมไม่ไม่มีความรู้สึกนั้นนะผมผมผมโอเคอ่ะ
คือเห็นผลตั้งแต่ก้าวขึ้นรถเลย
ก็ก็ขับออกมาก็โอเคนะมันหนึบขึ้นนะ เกาะถนนขึ้น เกาะจริงนะเนี่ย <laughs> พอใจนะผมว่าโอเค เบรกก็ดีนะ เบรกดีครับเบรกจับดีมากเลย
นี่ถือว่าถือว่าเบรกอยู่เลยนะแบบว่าเวลามีคันหน้ามาตัดหน้านะ
ดีเลย ดีมากเลยเมื่อกี้ไม่ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยคือ
เนี่ย เนี่ยอย่างจังหวะเมื่อกี้คือคันหลังคันหน้าเนี่ยไม่ได้มองหลังเลย
ครับ
อยู่ดีออกมาเลยเราเบรกปุ๊บ อยู่เลย
ใช่ใช่จับดีจับดีดีมากเลย ไม่ต้องลุ้นอ่ะไม่ต้องแล้วเบรกไม่จมด้วยนะรู้สึกว่าก็คือเบรก
อืมอืมครับ นี่เดี๋ยวต้องดูเนินนี้
ต้องรูดด้วย ไม่ไม่มีอาการเนี่ย
ปกติเนินนั้นน่ะเป็นเนินเป็นเป็นลงคอสะพานปราบเซียนเลยพอเวลามันลงปุ๊บมันต้องมันต้องเสียวท้องแวบเลย
ครับใช่ ใช่ใช่ครับมันจะโช้คมันจะ
จะคืนตัวไวอ่า
คืนตัวอ่าใช่ใช่คืนตัวไว
แล้วมันจะวึบเลยเราจะรู้สึกแบบ
เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยสุดยอดนะครับ
ไม่มี ก็โอเคนะ ดีเลยดี
ถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหมครับพี่
ส่วนตัว ก็พอใจนะส่วนตัวผมอะนะผมโอเคครับ
พอใจ ครับ
ทั้งเบรกทั้งช่วงล่างโช้คครับ ที่ขับกันอยู่ความเร็วประมาณร้อยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบกลางๆเงี้ยก็ผมว่าโอเคเลยนะ ก็ถนนเส้นนี้มันก็ มีหลุมมีอะไรเนี่ยก็ขับกันมาก็
เนี่ยโค้งอย่างเงี้ยร้อยยี่ร้อยสี่ร้อยห้าเกาะเกาะไปได้เรื่อยๆเลย
นิ่งเลยนิ่งเลย นิ่งเลยครับนิ่งเลยนิ่ง
รถเนี่ยไม่มีอาการโคลง
อาการโคลงโยนไม่มีเลย ผิดผิดคาดไปเยอะผิดผิดจากความรู้สึกไปเยอะเพราะไม่ได้คิดว่ามันจะให้ฟิต
ไม่ได้คาดหวังว่าจะขนาดนี้
ว่า ใช่ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดี
เพราะ <laughs> ครับก็พอใจนะส่วนตัวพอใจ
นะครับ
มากเลย ครับดีเลยดีดีมากเลยครับ สำหรับคนที่ขับเร็วนะผมโอเคเลยแนะนำเลย จบนะผมว่าไม่สำหรับคนไม่ไม่ชอบปรับอะไรมากมายเหมือนผมอะ ทีเดียวจบเลย
ขับสบายไหมพี่
โคตรดีเลย เบรกก็ดีเบรกเบรกอะโอเคมาก
และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับของพี่ที่มาเปลี่ยนช่วงล่างกับเรานะเป็นช่วงล่าง Profender Mono สองจุดศูนย์ หน้าหลังแล้วก็เป็นในส่วนของเรื่องระบบเบรกก็คือแกนจาเปลี่ยนผ้าเบรกเป็น NEXZTER Pro หกร้อย องศาก็คือ พี่ได้ confirm แล้วว่าดีจริง
ครับ
นะครับก็คือ อยากให้ลูกค้าเนี่ยที่มี ความคิดนะครับที่จะอัปเกรดโช้คในอนาคตเนี่ยครับก็ เข้ามาได้นะครับก็ confirm จากพี่แล้วนะครับผู้
ครับลองมาดูครับลองมาดูเพราะว่าผมเองก็เป็นผู้ใช้จริงอะนะลองเนี่ยไมค์ก็สี่
ใช่ แล้วใช้ใช้จริงสี่แสนโลด้วยนะครับถือว่าเป็นพี่บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยขับรถประมาณ
ใช้เยอะ <laughs> เกือบร้อยแปดสิบโลทุกวัน
ร้อยแปดสิบโลสองร้อยโลนะครับ
<laughs> ครับผม
ค่อนข้างคุ้นชินกับรถพอมาได้เปลี่ยนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าดีกว่าเดิมชัดเจนนะครับคันนี้ก็เป็นโช้คตัวเริ่มต้นด้วยเป็น
ครับครับ
monotube สองจุดศูนย์
ครับ
นะครับก็คือ จ่ายตังไปแต่เห็นผลเห็น feeling
ครับ
ที่ดีกว่าเดิมกลับมานะครับผมเพราะว่า
ครับ
ดีกว่านะครับไปซื้อโช้คเดิมติดรถคือเสียตังไปแล้ว
ครับ
ได้ feeling กลับมาเท่าเดิม
ครับผม
แล้วจะเสียตังไปทำไม
ครับอืมอืม
นะครับ ก็เป็นคำพูดจากพี่เขาเองนะครับผม
โอเค <laughs> ใช่ใช่
นะครับพี่เขา confirm ว่าดีจริงๆนะครับผมก็
ครับ
เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับก็เดี๋ยวคันต่อไปนะครับ เราจะมารีวิวนะครับ test รถแล้วก็ ให้ลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ตอบแบบนี้อีกนะครับว่าดีจริงหรือไม่นะครับ
ครับ
ก็คอยติดตามชมกันครับผม gazzy โฟร์ บาย โฟร์ ขอบคุณครับ
ครับ